นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่ มีการทวงลายเซ็นจ้ะ เดี๋ยวที่ใจเย็นๆเอามาเซ็น
ไรอันสองใบพอ อีกใบให้ไรอัน
จ้าจ้าเดี๋ยวไปจ้า
ครบนะ
ปากกาแม่ปากกาปากกาปากกา
จ้า
เดี๋ยวไป
ตรงไหนครับแม่ อ๋อได้ครับแต่ลงไปข้างล่างดีกว่า ฮะ
เดี๋ยวขอเขาถ่ายรูป แม่เข้ามาเลยค่ะ แม่เข้ามาเลยค่ะให้เจ้าภาพถ่ายก่อนนะคะเดี๋ยวให้เจ้าภาพถ่ายก่อน แม่มาแม่มา ขอเจ้าภาพถ่ายก่อน เข้าเลยค่ะแม่เข้าเลย เข้าเลยค่ะ ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย แป๊บนึงแม่เดี๋ยวให้เจ้าภาพถ่ายก่อนนะชุดข้างหลังเข้ามานะคะชุดข้างหลังเข้าเลยค่ะ กล้องไหนแม่แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
ความยอดรัก
ถ่ายเลยค่ะหนูถ่ายเลย
ตัวจริงน่ารักจริงๆ
พี่ข้างหลังเข้าถึงยัง
นั่นหน้าหน่อย
คนไหนแม่คนไหนแม่ อ๋อ น้องไปแล้ว ไปไหนอะ ไม่รู้ น้องไปแล้วแหละ 1 2 3มองกล้องหน่อยค่ะ1 2 3แดดมันร้อน
แม่กำลังดันเจ้าภาพอยู่นะคะตอนนี้
ตอนนี้
เจ้าภาพถ่ายก่อนเลยนะคะตอนนี้ แม่ให้เกียรติเจ้าภาพนิดนึง
หมดยังคะเจ้าภาพหมดยังคะ ขอลูก1 2 3หมดยังลูกเดี๋ยวน้องจะไปฝั่งนู้นค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมตาไหมใช่ไหมไม่ใช่ ขออนุญาตเอาน้องขึ้น
เดี๋ยวน้องจะขึ้นแล้วนะคะ ไปฝั่งนู้นแม่น้องไปฝั่งนู้น
คุณตามาไหมตัวเองคุณตาจะเดินมาไหม ไม่ค่ะไม่ไปแล้วนะ
หนูถ่ายยังลูกหนูไม่ถ่ายเราจะไปถ่าย
ขออนุญาตไปก่อนนะ
ขออนุญาตพาน้องไปถ่ายค่ะ
ถ่ายรูปนะคะ ขอรูป
วุ่นวายมากเลยค่ะตอนนี้ น้องจะเป็นน้องเบอร์มากเลยค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายน้องหน่อย
นะคะไปแล้วนะคะ
โอเคสวัสดีครับ
กล้องใหญ่หนึ่งลูกค่ะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขออนุญาตให้ป้าหม่อมเดินก่อนนะคะ ขออนุญาตให้ป้าหม่อมเดินก่อนนะคะคุณแม่ที่จะถ่ายรูปขออนุญาตเข้าแถวเป็นแถวเดียวกันค่ะ ถ้าไม่ถอยถ้าไม่ทำเข้าแถวนะหนูเอาน้องไปเลยนะ
พี่สวัสดีครับ
ขออนุญาตเข้าแถวเป็นแถวเดียวกันเลยค่ะ นะคะเพื่อความไวนะคะ เปิดกล้องหน้าแล้วให้น้องยืนไม่ต้องดันค่ะไม่ต้องดันนะคะถอยหลังไปเลยค่ะ
เข้าแถวอยู่หรือเปล่าคะแถวไหนคะ
ไม่ อันนี้เข้าแถวแล้วปะคะไปต่อแถวคุณแม่คนนี้
แถวต่อนู้นเลยค่ะ ขอย่าหน่อยย่าอยู่ที่นี่แหละ
คุณแม่อย่าเพิ่งเดิน ได้เดี๋ยวน้องเดินไปไม่ดึงนะคะ
เดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ที
ถ้าคุณแม่ไม่เข้าใจหนูยกเลิกการถ่ายทันทีค่ะ นะคะอ่ะ
ใจเย็นแม่ มันสั่นมือมันสั่น
กล้องหน้ายังกล้องหน้าแล้วมั้ง อ่ะคุณแม่กระเถิบกระเถิบกระเถิบ
ไม่มีกล้องเหรอ
ไปเลยไปเลยเข้าแถวได้ถึงยันรถตู้เลยค่ะไปเลย
เขาไปกดไม่ใช่เมื่อกี้เขาไปกดอันนี้ เขาไปกด Google ที่ดูว่าอะไรเป็นอะไร
อ่ะคุณยายมองกล้องแล้ว
คุณโน้ต
โอ้น่ารักมาก
เข้าแถวแม่จ๋า
อ่ะ ขออนุญาตเปิดกล้องหน้าไว้เลยนะคะพี่ๆค่ะ แอนเชื่อเลยว่า ตันมันจะมีร่มสีดำ
ปล่อยเข้าไปแล้วก็ไม่ถ่ายให้น้องถ่ายให้แล้วกัน
ร่มที่อยู่ปะ
เอาเหรอ
ถ่ายให้ป้าทีได้ไหม
ร่มสีดำ
ถ่ายให้ป้าทีได้ไหม
ได้เลยค่ะ อ่ะคุณยายเสร็จแล้วใช่ไหมหนูขออนุญาตกลางเลยลูกกลางเลย
เดี๋ยวป้าจะไปเดี๋ยวแป๊บ
มองไม่เห็นเลยนะชีวิตจริงอ่ะ
สู้นะครับ
ขอบคุณนะคะคุณยายอ่ะนะคุณแม่จะนำเงินมอง1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคขอบคุณค่ะ
นี่เซลฟี่หน่อย
เซลฟี่เซลฟี่ไม่ดันเข้ามานะคะ
อีกที่
ขออนุญาตเปิดกล้องหน้าได้เลยนะคะ ขอไวเลยนะเดี๋ยวเป็นลมกันนะคะแม่ๆนะอายุอานามไม่ใช่น้อยแล้วนะ เดี๋ยวไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ คุณแม่เข้าแถวไหมคะ
ไม่ถ่ายค่ะจะถ่ายอันคนเดียว
อ่ะโอเคถ่ายย่างถ่ายแล้วถ่ายเลยนะขอบคุณค่ะป่ะ
เอาหนูเอาแม่หน่อยลูก
เดี๋ยว แม่หน่อยแม่หน่อยได้คุณยายแป๊บนึงเข้าแถวนะต่อคิวนะโตไปไม่โกงได้เรียนไหม
ขอแม่หน่อยขอแม่หน่อยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างหลัง
ไม่มีค่ะ
อ่ะหนู
ไม่มีที่หลังเลย
ฮะโอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ย
มาเลยมา
โอ้ย
ยืนรอกันแป๊บนึงนะคะ ทุกคนต้องอดทนนะคะเพราะน้องก็อดทนเหมือนกัน
เอาแป๊บหนึ่ง
น้องรักทุกคนน้องรักทุกคนไม่ต้องว่าน้องไม่รักคนไหนไม่ต้องตัดคอนะคะ
เดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวแป๊บนึง แม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่แป๊บนึง
จะขึ้นนะ
เดี๋ยวก็แป๊บนึง
จะมาถ่ายให้
แม่ก็อยากถ่ายหนูลูก
ไม่เจอหนูไม่ใช่สีผิวนะดำปิดเลยตอนนั้น อ่ะคุณยายเสื้อสีชมพูนะคะนับ1 2 3 1 2 3 1 2 3สวยงามที่สุดในโลก
เดี๋ยวก็ขึ้นร้อนหนูตะแคงแค่นี้หน่อยร้อนไป
ไม่เห็นเลยนะชีวิต
มาหลายรอบไม่ได้ถ่ายไปได้แล้วออกไปหาลูก ไปได้ลูกแม่ถ่ายเสร็จแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ไปค่ะ หนูไป
แม่จ๋า ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ค่ะ
เดินทางเดียวดิ
น้องเล่นนี้ลูกมา
แถวอยู่ทางนี้ครับลูก ต้องบังหน้าเพื่อนด้วยเดี๋ยวแดดแล้วเข้าหน้าเพื่อน
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษแทนน้องด้วยค่ะ ขอโทษแทนน้องด้วยค่ะ มือใหม่ค่ะมายืนข้างหน้าสิท่าน
มานี่เอาลงมานี่
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
อย่างนั้นมันถึงจะโล่ง อย่างนั้นถึงจะโล่ง
โอ้เป็นบ้าง
เดี๋ยวลูกถ่ายรูปกับเจ้าอันก่อนแป๊บนึงรอแม่
ต่อแถวหน่อยครับต่อแถวหน่อยนะครับ
เดียวนะครับ ร้อนน้องร้อน น้องร้อนคุณก็ร้อน
แม่ไม่ดักหน้าดักหลังนะคะ
นะครับต่อแถวหน่อย
ต่อแถวนะครับ
แถวอยู่ไหนอะแถวอยู่ไหนคะ
แถวอยู่แล้ว
แถวอยู่ไหน
ไม่ได้แล้วออกเลย
ได้แล้วออกเลยนะครับ
ได้แล้วออกไปเลยนะคะ
นี่มาแถวที่สี่นะเนี่ย
อันนี้ลงเลย
นี่มานี่ถ่ายตรงนี้
ถ่ายเอง
ลงกล้องเลย
เป็นรูปครอบครัว
โอเคบาย
ไปแล้วก็จะกลายเป็นรูปครอบครัวเขาไม่ติดต่อได้
ทีหลังแม่แม่อะ
ครับแดดมาย้อนมาทางนี้ไม่แดดมาย้อนทางนี้แดดมาย้อนมาทางนี้อ่ะ
แถวแถวแตกแถวแล้ว
ใครมานี่มานี่ดันเลยนะมันไม่ใช่แถวนะตรงหนูมันไม่ใช่แถวนะบอกกันนะใครมาหลังหนูชนกระเด็นเลยนะ
แม่เราไปชนแม่เขานะอ่ะทางนี้ก่อนลูกกล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน1 2 3
เป็นบุญดาวอ้วน
ไปค่ะแม่ค่ะ
ได้ไง
หมดยังหมดยังหมดยัง
ขอถ่าย
เดี๋ยวขอถ่ายสักรูปนะครับ
เอาเลยค่ะเข้าเลยค่ะ
จากเลขก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้ครับ
แม่ได้ยังแม่ได้เราไปเลนนู้นเลยค่ะให้คนที่เขายังไม่ได้บ้างนะไปเลนนู้นเลยนะ
ไปไหนรถที่ไหน รถไปไหนรถพ่อใช่ไหม
ไปยัง แม่ไปถ่ายรูปก่อนมันก็ได้หลอกไม่แพ้น้องเลยเพราะน้องก็ได้เคี้ยวมาจากนั้นแหละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โชคดีค่ะ
พูดเก่งเลยเลยลูกเก่งเกิน เก่งเกิน ยาเลยค่ะแม่ โดน
อันไม่ถ่าย
แม่ได้ผู้ชายไม่ได้ ใครเอาพัดลมแม่เอ๋ไป
อ่านจับมือหน่อย อ่านจับมือหน่อย
ใจเย็นๆนะคะในการปิดประตูครั้งนี้
พัดลมอ่ะ
พัดลมไปไหน
ไอต่อไอต่อ
ต่อขโมยพัดลม
ไอต่อขโมยพัดลม
อ่านจับมือยายหน่อย
ผมก็เชิญเลย อันไม่ถ่ายด้วย
ไปทุกคนนะครับ
เฮ้ยไม่ได้เจอกัน
ขอบคุณกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
อันเดี๋ยวนอนนะ
พี่แป๊ดปล่อยปล่อยปล่อย
นั่งหลับไปก่อน
เจอกันเจอกันเย็นนี้ครับ
เหนื่อยไหมลูก
เดี๋ยวไปเจองานที่สอง
หน้าแดงแล้วอ่ะ
ใช่แดงมาก SLE ขึ้นแล้ว บ๊ายบายอังคณาบ๊ายบาย
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ